มี เบ็ดคือจมลงจังซี่ครับ โอ้ยบ่อยู่ดอก อู้อยู่ อยู่ครับผม โอ้โห ดิ้นบักย่างแห้งครับผม นี่ เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ เขาท่าอยู่ครับผม เลี้ยงหลังเลยเลยครับนี่ มาแล้วมาแล้วคือดิ้นดีแท้ ตัวเล็กๆ นี่หลังนี้ห้อยมุนอุยปุยครับ พี่น้องเยี่ยเขียดเฮา โอ้โห โอ้โหนี่ มาแล้วครับผม ตัวที่สาม เหยื่อเขียดเรา แจ๋วแจ๋ว เบิ่งครับมัน ถอนเบ็ดไปพุ่นนะ ปลาไหลแท้ โอ้ย ขาดครับผม ถอนจนขาด สวัสดีครับผมพี่น้องมาอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วครับคลิปใส่เบ็ดไม้นี่ ใส่เบ็ดน้ำลงนะครับบาทนี่ ช่วงว่านมาใส่เบ็ดน้ำขึ้นไม้นี่ เขาก็ บ่ได้มากะถือว่าน่าสิอาทิตย์หนึงแล้วล่ะพี่น้องครับไม้นี่ โดนเติบ หลังจากที่เที่ยวล่าสุด ยามมื้อเช้าบ่ได้จักตัว มา ขี้เดียนก็หาบ่ค่อยได้ครับผมบ่มีเวลาขุดเลย ผมก็เลยว่าสิใส่ ขี้เดียนไว้ยามแลง แบบนี้ ตอนมายามสิไต่เขียดมายามเอาครับ ขี้เดียนคือสิบ่มีดอก บ่มีขี้เดียนยาม มีแค่ใส่ตอนนี้แหละพี่น้อง สิได้จักหลังอาทิตย์บ่ถึง50หลัง มีขี้เดียนอยู่10กว่าตัว มีเวลาหาขี้เดียนครับ มีตัวใหญ่ๆพร้อม หุ่นเฮาสิเน้นไปใส่ ทางเทิงๆเหมือนครับ ที่ถือดีๆ แถวนี้ใส่เล่นๆซื่อๆสัก4-5หลัง ใส่พอได้ย่างยาม ย่างยามไป ขี้เดียนใส่ยาวบ่ได้ทำเด้ ต้องใส่สั้นๆครับเดี๋ยวบ่พอเบ็ด น้าปล่อยน้ำออกครับ เพราะว่ามันท่วมข้าวครับ ข้าวกำลังตั้งท้อง บ้านผมเอิ้นข้าวมาน นี่ ตรงเฮาเข้าอยู่ พอได้ใส่แงบอยู่ครับ ไปครับผม ลุยกัน อู้ บ่ได้มาโดน ไป สองหลังสุดท้ายครับ โอ้ย ฮ้อนพี่น้องครับ เบิ่งน้ำลดบักอย่างหลาย ตะกี้เต็มกันแท้เลยครับผม ปล่อยน้ำลงห้วย ปลาสิอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันครับผม มันลงไปไฮ่เลิกเบิดแล้วติ ผมมาใส่จะเน้นใส่ <coughs> ไฮ่ทางน้ำตื้นๆหมดเลยเด้อครับนี่ ไฮ่น้ำเลิกๆใส่ห่างๆครับ มดแดงก็หลายคือเก่า หมายนี่ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันครับผม มื้อแลง หาจับเขียดมาใส่ เหยื่อเหลืออยู่ห้าหกตัว ใส่บักอย่างน้อยครับ แต่ละหลัง ย่านบ่พอ ไปครับ เข้าบ้านพี่น้อง สวัสดีตอนทุ่มกว่าๆพี่น้องครับ มา ได้เวลายามเบ็ด ไต่เขียดมาใส่ครับผม ได้ประมาณ 20 กว่าตัว เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดยามคืนครับ โอ้ย ปลาบ่กินเหยื่อเลยพี่น้อง น้ำลงปลาบ่กินเหยื่อครับ เขียดเฮา โอ้ย ออกหมดแล้วพี่น้อง ลุ้นปลาค่อมื้ออื่นเช้าครับผม ใส่ห่างครับแถวนี้ มี เบ็ดคือจมลงจังซี่ครับ โอ้ย บ่อยู่ดอก อู้ อยู่ อยู่ครับผม แต้มแรกมาแล้ว มามันสิหลุด กินเลิกครับ ไคอยู่ แจ๋ว หนึ่งแต้ม นี่ครับผม ชิบ โอ้ย เหี้ย ส่วนสิใส่แต่ละหลัง ลำบากจักหน่อยครับ ใส่เหยื่อเขียด ย่านมันเต้นออกพี่น้อง ไป หนึ่งแต้มแล้ว ยาวๆครับ โอ้ แมว แมวมาเฝ้าเบ็ด แมวมาเฝ้าตง ไป ไป โอ้โห โอ้โห ดิ้นบักอย่างแฮงครับผม นี่ เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ครับผม เรียงหลังเลยเด้อครับนี่ แสดงว่าปลาลงมาน้ำเลิกแล้วครับ ผมบัดใส่ห่างๆหนึ่งเด้อทางนี้ บ่ได้ใส่ถี่ ใส่บักอย่างห่างเลย เอา ลุ้นปลาค่อ มื้อเช้า เหยื่อเขียดใส่ไว้ ขออภัยมุมกล้องพี่น้อง ให้มันโดดกินเอา สองแต้ม ไป ลุย โดน โดนครับผม ปลาหยัง โอ้ย ปลาค่อน้อย ปลาใหญ่อยู่ทางล่างอีหลีอะพี่น้องครับ ถึงมานี่บ่มีเลย เหยื่อบ่หมดเลยครับ ปลาลงไปน้ำเลิกหมดแล้ว เขียดก็ใส่มาหลายหลังแล้ว ทะลุนยามมื้อเช้า ใส่เขียดหมูไว้กัน ไปครับผม 3 แต้มครับพี่น้องครับผลงานเฮามื้อนี้ ยามคืน กบ2ตัวผมคุบเอาครับ ใส่แนวคุบเขียดคุบเอา <laughs> บ่ได้เกี่ยวกับใส่เบ็ด เดี๋ยวมื้ออื่นครับพี่น้องครับมื้อเช้า เอามาลุ้นกันมั้งใส่เหยื่อเขียดไว้ โอ้เกือบ30หลังแล้วครับ ทั้งเหยื่อขี้กระเดียนทั้งเหยื่อเขียด เอามาลุ้นกันมั้งครับผม ยามมื้อเช้าสิเป็นจังได พอกันยามเช้าๆครับตี 5กว่าๆ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้องครับ ตี 5:40 บ่แจ้งครับผมสิ 6 โมงแล้วไปครับ เป็นรุ่นเบ็ด เหยื่อเขียดอีโมเฮา ยังอยู่สบายดี เอาไปใส่ได้ครับผม
ได้บ่เมื่อคืน
เมื่อคืนได้3ตัวครับปลาคอ
ตัวใหญ่ปานใด
ใหญ่เติบไปเลยทำแห้นรถเหรอละโอเค ไปอย่างครับ
เกี่ยวหญ้าไป
เกี่ยวตะเด็กแต่
เกี่ยวหญ้าไป
โอ้ ไม่
ได้เดี๋ยวเราจักหลังแล้วนี่
ทีละ30 40นี่แหละว่าหลายครับ
เนี่ยหยัง
เนี่ยขี่กระเดียนนี่แหละครับ ไม่ อยู่ โอ้นี่เดี๋ยวตัวปลา
นี่ดิ โอ้
เนี่ยเขียด
นี่เขียด
ตัวปลาใหญ่เหรอครับ
ก็ตัวตำนี้เนาะ
ครับ
ปลา หลา อยู่หน้ามีแต่ปลาปล่อยปลาเข็งปล่อยออกแม่ปลาเขาปลาเนี่ยให้แขกยามมาโอ้เรื่องปลาคอซื้อมาปล่อยไหม ตัวละ 2 บาท
นะ มันบ่เบือนหนีสิ
มันก็อยู่ในไหนาแหละ ก็จะไปไหนแน่แล้ว <laughs> นี่เมื่อละไก่พญปอง
สิ
สังเกตมี ไปคนมาบ่
บ่หูนะครับบ่เห็นนักเที่ยดอกอยู่ไกล
ว่าเคลื่อนบ้านหลัก
หวานผมบ่ได้ใส่
ผู้ใดใส่เดี๋ยวบักเกี้ยวใส่บ่
อื้อหือ เขียดยังอยู่ดีครับ เก็บไปไว้ หนึ่งแต้มเล็กๆ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ต้องใส่ไฟแล้วครับ โอ้ เงียบหมด นี่มันฮอยติดอยู่นี่ เงียบหมดครับ ขี้กระเดียน บ่ถืก โอ้ โอ้ เหมือน ไปครับผม นี่หลังนี้ฮอยมุ่นอุ้ยปุ้ยครับ พี่น้อง เหยื่อเขียดเฮา มึงครับผม โอ้ย เสียดายเด้ บ่อยู่ครับ ติดครับผมแบบนี้ ฮอยติด แต่ว่าบ่อยู่ เขียดไส้แตกเลย หลุด ฮะ บ่เป็นหยัง ยังมีอีกเยอะครับ เบ็ดเรายังมีอีกเยอะ บ่ถืก มาแล้ว มาแล้ว คือดิ้นดีแท้ ตัวเล็กๆ อื้อหือ เก็บครับผม ตัวใหญ่เอาไปกินหมดละ เหลือตัวรุ่นนี้แหละพี่น้อง ไปครับ ลุ้นไป ทางนี้บ่ได้เสียบไว้ ค้างไว้ <laughs> เสียบบ่ได้ครับ หญ้าสูง เขียดไส้แตก โอ้โห โอ้โห นี่ มาแล้วครับผม ตัวที่ 3 เหยื่อเขียดเรา แจ๋ว แจ๋ว ตัวสวยอยู่ตัวนี้ เหยื่อเขียดทำงานครับผม ยามมื้อเช้า บ่เลิกปานใดครับ เรียบร้อย สวย สามแต้ม แลงนี่ลองใส่ในห้วยเบิ่งดอกพี่น้อง เอาเขียด ใส่ขี้ไก่เดือนแล้วก็สิเอาเขียดมาใส่ ตอนมายามคือกันนี่ล่ะ บ่มีหยังครับหลังนี้ ไป เบิ่งหลังนี้พี่น้องครับ เบ็ดถอนเลยครับผม โอ้ย บ่อยู่แล้วครับ เบิ่ง หลังนี้ก็หลุดเด้นี่ เพราะมันพันลงบักอย่างคักเลย ครับ ปลาไหลแล้ววะครับ พันแบบนี้ เบิ่งครับ มันถอนเบ็ดไปพุ้นนะ ปลาไหลแท้ โอ้ย ขาดครับผม ถอนจนขาด โอ้ย เบิ่ง ไม่จมอีกแล้ว เบิ่งเบ็ด บ่มีหยัง เออ งึดหลาย สองหลัง จมบักอย่างคัก ทั้งถอน สิได้เอาเบ็ดโฟมมาใส่อยู่นี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวสิลองเบิ่งจักมื้ออยู่ เดี๋ยวไปใส่ในห้วยก่อน ค่อยสิเอาเบ็ดโฟมมาใส่ครับ ไม่ มุ่นอุ้ยปุ้ยครับพี่น้อง บ่อยู่ดอกคือ อยู่มันดิ้นแล้ว เบิ่งได้เบียง อู้ อยู่ อยู่ อู้ย หลุด โอ้ ตัวบ่ใหญ่แล้วครับ เซ็งเลยพี่น้อง หลุดหลายตัวครับ ยามเช้า ฮอยหลุด เจอเบ็ดโฟมแถวนี้ เนี่ย เป็นพันๆ ไหม ว่าปลาคือปลาไหล ขาด เดี๋ยวพักจักมื้อหนึ่ง หมายนี่ เดี๋ยวสิมาใส่ใหม่ เอาเบ็ดโฟมมาลองมั้งครับ บ่ได้ใส่โดนหรอกเบ็ดโฟม สามแต้มครับพี่น้อง นี่ครับผลงานเฮาพี่น้อง สามแต้ม ปลาค่อ ถือว่าได้อยู่ได้กินแล้วครับผม บ่ได้เทออกให้เบิ่งเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าเขียดหลายตัวครับอยู่ในนี้ เดี๋ยวมันสิเต้นออก ผมสิเอาเขียดไปใส่มื้อแลง สิไปใส่ ลองใส่ในห้วยเบิ่ง ติดตามเบิ่งครับ คลิปต่อไปพุ้นละ ฮะ ได้แกงอยู่สามตัว บ่ได้ป่นดอกพี่น้องครับ <laughs> เอา จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจหน่อยเด้อ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม ช่องน้อยๆ ของคนอีสานบ้านเฮา คือเก่านั่นล่ะ หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ แบบไทบ้าน ข้าวกะใกล้สิได้ โอ้ ออกฮวงแล้วพี่น้องครับ ข้าวท่งนี่ มาใส่ตั้งแต่ทันได้มาน จะว่ามานจะว่าออกฮวงนะครับเนี่ย ถ้าน้ำลงหลายๆ ก็สิอาจจะได้เฮ็ดหลุมครับ หนาวๆ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหลุมอยู่ท่งนี้ล่ะ ปลาหลายปานนี้ เป็นตาเฮ็ดอยู่หลุม ให้มันบืน เอาขี้ตมมาล่อ <laughs> ไปครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ทางสารคาม